สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธ์หลินตงของเรานั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่ 226 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เหมือนว่าจะมีอะไรพิเศษอยู่นะ ตอนนี้การต่อสู้รอบแรกได้จบลงแล้วเริ่มการต่อสู้รอบที่สองได้เลย รอบที่สองก็ยังคงเหมือนเดิมจับฉลากเพื่อเลือกคู่ต่อสู้ของพวกเจ้าซะ ฮ่าไม่จำเป็นต้องมีการประลองอีกต่อไปแล้วละพวกข้าเหนื่อยหน่ายกับการนั่งรอเต็มทีแล้วหานั่นพวกเขาเป็นใครกัน คนพวกนั้นจะลงมือจริงๆแล้วสินะ ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวซะจริงๆข้าก็นึกว่าเป็นใครที่แท้ก็เป็นพวกเจ้าคนของดินแดนซีเฉวียนนี่เองพวกเจ้าช่างบังอาจเหิมเกิมซะจริงๆไม่เพียงแต่จะแค่แอบเข้ามาในดินแดนตรงเฉวียนของพวกเราเท่านั้นแต่ยังกล้าลงมืออีกด้วย ฮ่าผู้ดูแลหลิวถงแห่งสำนักหยวนเหมิงนี่เอง เจิ้งจงเหรอเจ้าตั้งใจมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ก็ไม่มีอะไรมากพวกเราสนใจในสมรภูมิโบราณแห่งนี้ไม่น้อยพวกเจ้าครอบครองมันมาหลายปีแล้วควรถึงตาพวกเราครอบครองบ้างแล้วล่ะ พื้นที่แห่งนี้อยู่ในเขตดินแดนของตงเฉวียนของพวกเราด้วยกำลังคนอันน้อยนิดของพวกเจ้ายังกล้าคิดที่จะครอบครองมันอีกอย่างนั้นหรอตอนนี้ตราบใดที่ข้าส่งข่าวออกไปพวกเจ้าก็อย่าหวังว่าจะมีชีวิตรอดกลับไปเลย ในเมื่อพวกเจ้ากล้าลงมือพวกข้าก็ย่อมเตรียมตัวเอาไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้วละเจ้าคิดเหรอว่าเจ้าจะสามารถส่งข่าวออกไปจากที่นี่ได้จริงๆนะ การส่งสารของวิญญาณอภิมนุษย์สินะ นี่มันถูกสะท้อนกลับมาอย่างนั้นเหรอ พวกมันใช้ค่ายกลบางอย่างเอาไว้อย่างนั้นเหรอ ฮ่าครั้งนี้เพื่อชิงเอาสมรภูมิโบราณแห่งนี้พวกข้าลงทุนถึงขนาดพกแผ่นศิลาเทวโลกมาเชียวนะแต่ไม่ต้องห่วงไปการแทรกแซงมิติแห่งนี้จะไม่ถูกสำนักที่น่าเคารพของพวกเจ้าจับได้หรอกนอกเหนือจากนี้แต่เท่าในดินแดนตรงเฉวียงพวกนั้นก็ยังจะถูกพวกเราถ่วงเวลาเอาไว้อีกด้วย แผ่นผนึกเทวโลกอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะพกสมบัติล้ำฟ้าขั้นปานพิสุทธิ์มาด้วยครั้งนี้พวกเจ้าชีเสวียนลงทุนไม่น้อยเลยจริงๆ ฮ่าไม่มีทางเลือกนี้สมรภูมิแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดีเช่นนี้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยมรดกโบราณมากมายพวกเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไรกันเล่า ตราบใดที่พวกข้าวางผนึกเทวโลกภายในพื้นที่แห่งนี้พื้นที่มิติแห่งนี้ก็จะถูกส่งไปยังดินแดนชีเสวียนของพวกเราได้โดยตรงเลยรวมไปถึงเหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์จากดินแดนตรงเฉวียงของพวกเจ้าก็จะถูกพาไปด้วยเช่นกันหากพวกเขาเต็มใจเข้าร่วมย่อมได้รับการดูแลอย่างดีแต่หากปฏิเสธก็จะถูกลดตัวกลายเป็นทาสยังไงล่ะ พวกเจ้าเตรียมตัวมาดีจริงๆแต่เจ้ามั่นใจเหรอว่าจะสามารถวางผนึกเทวโลกไว้ใต้จมูกของพวกเราได้ง่ายๆนะพวกข้าทั้ง8คนนี้ใช่คนที่พวกเจ้าจะเพิกเฉยได้โดยง่ายหรือยังไง ฮ่าพวกข้าไหนเลยจะกล้าเพิกเฉยต่อท่านอู่เต้าแห่งสำนักเต๋ากันเล่า หากสู้กับพวกเจ้าทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนั่นแหละแต่พวกข้าไม่คิดจะทำแบบนั้นอยู่แล้วพวกข้าแค่ต้องการคุมขังพวกเจ้าเอาไว้ชั่วคราวเท่านั้นเองแผ่นผนึกเทวโลกปิดผนึกมิติ ฮะแม้ว่าพวกเราจะฆ่าพวกเจ้าไม่ได้แต่การคุมขังพวกเจ้าไม่ใช่เรื่องยากเลยเปิดค่ายกลเพิ่มพลังผนึกคุมขังได้ ขอรับเฉาวีช้างเวยพวกเจ้าปรับกระบวนค่ายกลห้ามวอกแวกเป็นอันขาดค่ายกลนี้ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้วหากว่ามีใครกล้าแสะฆ่ามันไม่ต้องรับเว้นขอรับ นี่นะเหรอเหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของดินแดนตงเฉวียงดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรโดดเด่นเลย ฮ่าฮ่าเมื่อไหร่ที่พวกมันถูกย้ายไปยังดินแดนซีเฉวียนพวกที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะพวกนี้ก็คงไม่พ้นจากการเป็นทาสแน่ หืม เฮ้ดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนหวังว่าข้าจะพูดอะไรออกมาบ้างสินะด้วยวิธีนี้ข้าจะเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่อยู่ที่นี่ พวกเจ้าไม่ใช่เรื่องฉลาดที่จะมาทำกลางที่ดินแดนตรงเฉวียนของพวกเราว่าไหมล่ะเฮ้นี่เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน ข้าฉินเทียนจากแคว้นหยวนศิษย์แห่งสำนักหยวนเหมินฉินเทียนอย่างนั้นเหรอข้าไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อของพวกเจ้าในหมู่ศิษย์รุ่นใหม่ของสำนักหยวนเหมิงมาก่อนเลย ฮ่าพี่ชายเว้ยเห็นได้ชัดว่ามันยังไม่ได้เข้าสำนักหยวนเหมิงเลยแล้วพี่จะเคยได้ยินชื่อของมันได้ยังไงกันล่ะเฮ้ยก็แค่พวกที่ขี้โม้ไปเรื่อยนี่เองหรอกเหรอพอได้แล้วช้างเว้ยเลิกต่อปากต่อคำกับพวกไร้น้ำยานั่นสักที ขอรับพี่เฉา คนไหนคือหลินตง